สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนจ้าก็ภารกิจตอนเช้านี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคนจ้าตอนนี้ก็ได้เวลา ออกไปเที่ยวข้างนอกแล้วจ้าทุกคนจ้า ข่อยสิพาทุกคนไปไสกะ ตามไปเบิ่งนำกันเนาะจ้าทุกคนจ้ากับ อากาศตอนนี้ก็คือร้อยฟาเรนไฮต์นะจ้าทุกคนจ้า ก็เกือบเกือบ เท่าใดล่ะ เกือบเกือบสี่สิบเอ่อองศาบ้านเฮาจ้าทุกคนจ้าก็ถือว่าอากาศค่อนข้างที่จะ ร้อนนะจ๊ะทุกคนข่อยก็ได้เตรียมเสื้อผงเสื้อผ้ามาปลงมาเปลี่ยนเรียบร้อยนะจ๊ะทุกคนจ้าไปกันจ้า ตามไปเบิ่งว่าข่อยสิพาทุกคนไปไสแหน่มื้อนี้เนาะ
So like kid size is here, right?
มาเลือก swimming suit จ้าทุกคนจ้า เอ่อมาเที่ยวก็บ่ได้เอาเอ่อบิกินงบิกินี่มานะจ๊ะทุกคนจ้า เออบ่ได้เตรียมพรงเตรียมพร้อมอิหยังเลย ของผู้หญิงจะอยู่ด้านนี้เนาะ บิกินี่สวยๆ เออหรือสีส้มก็ว่ากันไป นะฮะ
All right, to the swimming pool.
ทุกคนข่อยก็ได้เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะทุกคนจ๋าเนี่ยชุดข่อยเนาะ ไปจ้าทุกคนจ๋าเฮาพร้อม ไปกันแล้วจ้า ซื้อตั๋วจ้าทุกคนจ๋า เข้าไปด้านในนี่เนาะ
Day pass.
Be ten dollars.
Nine bucks.
Oh, that would be um.
ซื้อตั๋วเข้ามาเรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวข่อยสิพาทุกคน เบิ่งผู้บ่าวหล่อๆเบิ่งผู้สาวใส่บิกินี่เนาะจ้าทุกคนจ๋าคนค่อนข้างที่จะหลาย หลายแล้วล่ะจ้าทุกคนจ๋าเนี่ยอยู่ด้านหลังข่อยเนาะเดี๋ยวข่อยสิพาทุกคนย่างเบิ่งรอบๆเบิ่งผู้บ่าวเบิ่งผู้สาวใส่บิกินี่หล่อๆสวยๆกันเนาะจ้าทุกคน มีนกสีขาวหากินอาหารนำจ้าทุกคนจ๋า กินหยังน้อกินปลาน้อยบ่ บ่ย้านคนเลยเด้อจ้าทุกคนจ๋า ทุกคน นี่ด้านหลังข่อยจ้าทุกคนจ๋าเป็นเหมือนแบบว่า swimming hole นะจ้าเขาเอิ้นอยู่นี่เนาะ เอ่อ อยู่แบบว่าใกล้ๆแบบว่า downtown เลยจ้ะทุกคนเห็นตึกอยู่พุ่นบ่จ้าทุกคนน่ะ ตึก นั่นจ้าไอ้ downtown Austin เนาะจ้ะ อากาศร้อนแบบนี้จ้ะทุกคนจ๋าคนก็เลยมาเล่นแบบว่าน้ำแบบคลายร้อนนะจ๊ะประมาณ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด องศานะจ๊ะตอนนี้จ้ะ ก็ค่อนข้างที่จะร้อนจ้ะทุกคนจ๋าเออ คนก็เลยมา เล่นนงเล่นน้ำเดี๋ยวข้อยสิพาทุกคนย่างเบิ่งผู้บ่าวเบิ่งผู้สาวรอบๆเนาะจ้ะทุกคนจ๋า บรรยากาศโดยรอบจ้ะทุกคนจ๋า ก็สิมีคนใส่บิกินงกินีมาอาบดงอาบแดดเนาะจ้ะทุกคนจ๋าเล่นนงเล่นน้ำเนาะ เออ มาจ้าทุกคนจ๋าข้อยสิพาทุกคนมาเบิ่งผู้บ่าวทางนี้เนาะ
There's some white people out there. They're gonna burn.
อืม
They'll be red, burnt. Tattoo family. Where's this go? Should I smell?
Yeah, not smell bad like over there, right?
No. Oh, it's not as bad.
A lot of people look like a cold water here. ทุกคน อืม ค่ะ
Exit two twenty-nine towards Stasny Lane. Go past this lane, then at the next one, make a U-turn.
Why can't
มาซื้อยาสระผมก่อนจ้าทุกคนจ๋า บ่มักยาสระผมโรงแรมอะนะ มาหาซื้อยาสระผมอยู่นี่ ซื้อยาสระผม ได้ยาสระผมแล้วจ้ะทุกคนจ๋า เออ
I was thinking the same as the ones I normally drink, but I can get two of these.
เนี่ย
What are you doing with the video? We down the south or something that you want?
เนี่ย ไปจ้ะทุกคนจ๋า ไปหาอาบน้ำสระผมบัดนี้ เลาะเบิดมื้อแล้วมื้อนี้ ทุกคนเมื่อวานนี่ข้อยไปเอ่อร้านเม็กซิกันเนาะจ้ะทุกคนจ๋าข้อยเห็นเอ่อ ปูม้าสดๆอะนะ จ้ะทุกคนจ๋าโอ้ยข้อยละอยากกินยำปูม้าจ้ะทุกคนจ๋าเออแบบว่าดิ้นกระเดวกระเดวเลยจ้ะทุกคนจ๋าปูม้านะจ้ะทุกคนจ๋า เออก็เลยแบบว่า ถ้าอยู่บ้านนั่นบ่ข้อยสิซื้อมายำกินแซ่บๆจ้ะเพราะว่ามันสดอะนะยังโตเป็นๆบ่แม่นโตแบบว่าแช่แข็งอะนะจ้ะทุกคนเนื้อก็คือสิหวานแรงอะนะจ้า เออก็เลยแบบคิดอยากกินยำปูม้านะโอ๊ยเสียดายเนาะบ่ได้แบบว่าอยู่บ้านอะนะจ้ะทุกคนถ้าอยู่บ้านนี่โอ๊ยซื้อปูม้าไปยำกินแซ่บๆมาจ้ะทุกคนจ๋า แต่ว่าตอนนี้ได้เวลากินข้าวแลงแล้วจ้ะทุกคนจ๋า ทุ่มครึ่งแล้ว ก็สิเป็นร้านอาหารไทยคือเก่าจ้ามื้อนี้เนาะ ไปกันจ้าทุกคนจ๋าไปกินข้าวแลงนำกันจ้า เบิ่งถนนสะพานเพิ่นเด้อจ้าทุกคนจ๋าเออยุ่งเหยิง
Continue for four kilometers.
เออไปเออเออขับรถซิ่งๆไปเลยถึงร้านอาหารแล้วจ้าทุกคนจ๋า ไปจ้ะไปกินข้าวกัน โอ้หน้าก็สิ บ่ได้นอนเต็มอิ่มจักเทื่อเนาะจ้ะทุกคนจ๋า เออ ข้างหน้าคอยด้วยจ้าทุกคนจ้าร้านอาหารไทย
To the moon.